แล้วผมยกอันนั้นขึ้นมาตั้งก็เดี๋ยวถ่ายรูป
วันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ลูกหลานของคุณโยมแม่แจ้นชัยลาพ่อคงชัยลาได้มาทำบุญ บรรจุอัฐิคุณแม่แจ้นชัยลาพร้อมทั้งอุทิศส่วนกุศลผลบุญถึงพ่อคงชัยลาและ
เดี๋ยว ลุงจวบ
ญาติที่ล่วงลับไปแล้วทั้งหลายด้วยอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
หา ผ้าบางสกุลถือ มันมีโอ้นี่อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ อยู่ในสังฆทานนั่นแหละ ครับ
วันนี้คณะเจ้าภาพคุณหงชัยลาพร้อมด้วยครอบครัว คุณเปียวชัยลาพร้อมครอบครัวแล้วก็คุณเบิ้มชัยลาพงศกรชัยลา
ครับพงศกร
แล้วก็คุณเปียวพร้อมด้วยครอบครัว คือลูกๆหลานๆญาติพี่น้องปู่ย่าตายายของ คุณโยมแม่แจ้นโยมพ่อคงชัยลาได้มาทำบุญทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ อ๋อพี่น้องญาติมาจากหนองปือหลายโยมต้นวันนี้ เนาะ จ้าจ้าจ้าให้ใครมาส่งล่ะ ตาบุญโยมบุญ อ้าวโยมแม่จวนก็มาตอนนี้เนาะ สาธุสาธุจ้าจ้า อันนี้ก็ส่งบุญให้ถึงแกละเนาะวันนี้เอาสาธุสาธุได้ทำบุญสร้างกุศลให้แกพระ จะได้ให้โยมให้ลูกหลานให้ลูกแกเด้อ จุดธูป จุดเทียนแล้วก็ลูกจุดธูปเทียนบูชาพระคนหนึ่งแล้วก็ไป แล้วก็จุดธูป สักการะคุณพ่อคุณแม่อีกคนหนึ่งเด้อ จ้า เอาบ่เป็นไรดอกจ้าเองก็ทำพิธีตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา โยมอะไรเฮ้ยชื่ออะไรเนาะอยู่บัตรโจทย์เองน่ะ โยมยงเนาะโยมยงโยมยง ทุวันนี้แม่ครัว อาคุณตำบรรจุที่แม่เจนชัยลาเด้อนี่ ทำอาหารกับข้าว อันนี้ทีมงานชุดงานบวชใช่ไหม ชุดงานบวชเด้อนี่โยมแม่เปียวโยมแม่ เต้าตามนวลวัด ได้เท่าได้ ฮะ จ้าเสร็จแล้วก็จะได้เริ่มพิธีเลยจ้าอันนี้งานบวชมันบวชนาคเนาะ บวชนาคนาคนาค นาโก้นาโก้จ้า วันนี้ท่านสทแดงในนามเป็นมัคคนายกมัคคทายกสาธุ วันนี้เจ้าภาพก็มีศรัทธาได้ทอดผ้าป่าร่วมสร้างศาลาครอบพระด้วย โมทนาสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวก็มา ญาติมาจากโอ้โยมวัดมานะ คุณโยมวัดพร้อมครอบครัวก็มาแล้ว งานทำบุญบรรจุอัฐิคุณแม่แจ้นชัยลา แล้วก็ครอบครัว มาจากโยมชัยโยมชัยวัดนะ จ้า ทีนี้เอาเดี๋ยวให้ลูกหลานสักคนหนึ่ง